อ่านักเรียน มาดูข้อ สิบเอ็ด นะครับ โจทย์ที่ต้องใช้กฎลูกโซ่มาวิเคราะห์ อ่าทีนี้เราไปดูสูตร diff fog ก่อนนะนักเรียนมาดูสูตร diff fog ก่อน diff fog ได้อะไร diff fog นะ fog diff ในสูตรนะครับ จะได้ก็คือ diff diff f ก่อน แล้วก็ไส้ไส้ของมันคือ g นักเรียน ตัวนี้คือไส้ของมัน g แล้วก็คูณกับ diff ไส้ diff diff ไส้อ่าจะได้เป็นสูตรนี้นะ อ่ามาดูข้อ สิบเอ็ด ข้อหนึ่งย่อยนะครับ ถ้า f เท่ากับเอ่อ f ของ x กำลังสามบวก x เท่ากับเจ็ดเอ่อ x กำลังสี่บวก ห้า x บวกสาม จงหา f diff สิบอ่าเดี๋ยวเรา ให้มองนักเรียนให้มองตัวนี้ มองมอง x กำลังสามบวก x นี่เป็น gx นะครับ ให้มองเป็น gx เพราะฉะนั้นเราก็ diff ทั้งสองข้างเลย เพราะว่าเราเราอยากได้ f diff สิบนักเรียน เขียนว่าหา อนุพันธ์ ทั้งสองข้าง ข้างซ้ายนี่ข้างซ้าย ข้างซ้ายมันก็จะเข้าสูตร diff fog นะครับ diff fog ก็จะได้ มองมอง x กำลังสามบวก x เนี่ยเป็นเป็น gx นะครับนี่ diff fog ก็จะได้ f diff ได้เป็น f diff gx ในที่นี้ gx ของเราคือ x กำลังสาม บวก x นะครับ คูณกับ g diff g diff ก็ diff diff เลย diff diff ตัวนี้ diff ตัวนี้ diff เลย diff x กำลังสามก็ได้สาม x กำลังสอง diff x ก็ได้หนึ่งนะครับ diff x ก็ได้หนึ่งคือบวกอีกหนึ่ง ทีนี้ขวามือนักเรียน diff diff เรียงตัวเลยครับ diff เรียงตัวเลย diff เจ็ด x กำลังสี่ได้ยี่สิบแปด x กำลังสาม diff ห้า x ได้ห้า diff สามได้ศูนย์นะครับ นักเรียนอยากได้ f diff ตัวนี้นะครับ นักเรียนย้ายย้ายก้อนนี้นะครับก้อนนี้ มาหารฝั่งนี้ ก็จะได้ f diff x กำลังสาม บวก x เท่ากับยี่สิบแปด x กำลังสามบวกห้า ส่วนด้วย สาม x กำลังสองบวกหนึ่ง ทีนี้เราอยากได้ f diff สิบตรงนี้นะ เราอยากได้ f diff สิบ คืออยากให้ให้ตรงนี้มันเป็นเลขสิบนะ เราต้องแทน x ด้วยอะไรครับ มันถึงจะได้สิบ นึกเอาเลขง่ายๆ ไม่หนึ่งก็สองแค่นะ อ่า เพราะว่าเราต้องแทน x ด้วยครับอะไรครับ แทน x เท่ากับสองนั่นเอง อ่า เพราะว่าสองกำลังสามได้แปดบวกอีกสองเป็นสิบอ่า ครูก็จะแทน x เท่ากับสองครับ ก็จะได้ f diff สองกำลังสามบวกสอง ขวามือก็จะเป็นสอง ยี่สิบแปดคูณสองกำลังสามบวกห้า ส่วนด้วย สามคูณสองกำลังสองบวกหนึ่ง อ่า ด้านซ้ายก็จะได้ f diff สิบตามที่เราต้องการ f diff สิบ ขวามือนะครับ คิดเลขมานะ ถ้าคิดไม่ผิดนะ ข้างบนนี้จะได้สอง สอง เก้า ข้างล่างนี้ได้สิบสามอ่า นักเรียนก็ตอบ f diff สิบคือเศษ สองร้อยยี่สิบเก้าส่วนสิบสามนั่นเอง อ่า ข้อแรก โอเคนะครับ ไปต่อข้อสอง ข้อสองให้ f(x) มา นี่ให้ f(x) มา ให้ f(x) มาคือตัวนี้ แล้วก็ gx มาตัวนี้ คำถามถาม fogx กับ fog diff ที่สามนะครับนักเรียน อ่ะ fog diff อ่า ตามสูตรเลยนะ มันก็จะได้อะไรครับ สูตรอยู่ข้างบนนะครับ นี่สูตรอยู่นี่ นี่ตามสูตรเลย diff เลยครับ โจทย์จะได้ fog diff ก็จะได้ f diff gx ก่อน โอเคไหมครับ แล้วก็คูณ g diff x เอาใหม่ เอาใหม่ โทษที กูต้องเขียนในฝั่งนี้มาก่อน f o g diff จะเท่ากับ f diff gx แล้วก็คูณกับ diff gx ก็คือคูณ diff ไส้มันนั่นเอง diff ทะลวงไส้ อ่า f o g diff คือโจทย์ต้องการอันนี้ แสดงว่าเราต้องลองไปหา f diff มากับ g diff อ่า เราจะไปหา f diff กับ g diff มานะครับเนี่ย กูจะหาตรงนี้ หา f diff ก่อน f diff x ก่อนนะ f diff x นี่คืออะไรครับ นักเรียนก็ไป diff ฟังก์ชันนี้นี่ diff ฟังก์ชันนี้ diff เลยครับ diff x กำลังสามได้สาม x กำลังสองบวก diff สอง x กำลังสองก็ได้สี่ x diff ห้า x ก็ได้ห้านะครับ diff สี่ได้ศูนย์นะครับ diff สี่ได้ศูนย์อ่า นักเรียนต้องหา g diff มาด้วยเห็นไหมนี่ต้องหา g diff มาด้วย อ่า diff อ่า g diff ครับ diff เลย g diff g prime x นั่นแหละ อ่า เดียวกัน diff g diff นี่หาง่ายเรียน diff สาม x ได้สาม diff สี่ได้ศูนย์อ่า g diff ได้ สามมันเอง อ่า ทีนี้ ก้อนนี้นะ ดูก้อนนี้นะครับ f diff gx หมายความว่าอะไร หมายความว่าเราจะต้องต้องแทน F diff อ่ะ f diff ตัวนี้นะครับแทน x ด้วย gx นั่นเอง ซึ่ง gx เราคือ สาม x บวกสี่นั่นเองครับ เราก็แทนเอา สาม x บวกสี่ก้อนนี้นะนี่ตัวนี้ เอามาแทนลงไปใน x แต่ละตัวของฟังก์ชัน f diff อ่าแทนลงไป เราก็จะได้ f diff นะเป็นสามอ่าคูณ สาม x บวกสี่ก้อนแรกกำลังสองเนาะทั้งหมดกำลังสองบวกสี่คูณ สาม x บวกสี่แล้วก็บวกห้านะครับ อันนี้คืออะไรครับ อันนี้คือ f diff gx ก็คือแทน gx ด้วย s อ่าแทน f diff ด้วย gx อ่าเสร็จแล้วต้องคูณ g diff g diff เราหามาได้สามนักเรียนอ่าได้สามคูณสามอ่ะตอบไว้อย่างนี้เลยก็ได้นักเรียนขี้เกียจจัดรูปเนาะอ่าถ้าถ้าจัดรูปมันก็กระจายกำลังสองวุ่นวายอีกอ่ะตอบไว้อย่างนี้ไม่ไม่น่าเกลียดหรอกตอบเลยอ่าคำถามแรกจบนะครับ ต่อไปคำถามที่สองเขาถามตัวนี้ถามตัวนี้ f diff f f o g diff สามก็คือแทนเรามี f o g diff x แล้วแล้วก็แทนสามลงไป f o g diff สามก็เอาสามแทนลงไปที่ x นั่นเองก็จะได้เป็นสามวงเล็บสามคูณสามบวกสี่ทั้งหมดกำลังสองบวกสี่คูณสาม x เอ้ยไม่ใช่ x โทษทีเพราะว่าเราต้องแทนด้วยสามคูณสามบวกสี่บวกห้าตรงนี้เราต้องคูณด้วยสามอีกนะครับ ตัวนี้ทั้งหมดนี้คูณด้วยสามตัวนี้นักเรียนไปคิดเลขมานะครับอ่าตัวนี้การคิดเลขเดี๋ยวครูจะฝากให้นักเรียนคิดก็แล้วกันนะครับ คิดได้เท่าไหร่ก็ตอบเลยนะครับเนี่ยตอบเลยอ่าโอเคนะ ต่อไปข้อที่สามย่อยอ่ามันให้ f f o g x เท่ากับตัวนี้มา แล้วก็ให้ g x มา เขาถาม f diff f diff อะไร f diff f diff ห้า f diff ห้าอ่าเรามี f o g เราจากสูตร f o g เลยคือ diff เลยครับ มันก็จะเป็น f o g diff x นะครับ จะเท่ากับ f diff แล้วก็ไส้ของมันคือ g x เสร็จแล้วอย่าลืมคูณ diff ไส้นะครับยู diff ไส้อ่า f o g diff ฝั่งซ้ายดูฝั่งซ้ายนะ เรามีฟังก์ชัน f o g เห็นไหมเนี่ย คือ สิบห้า x กำลังสองบวกสอง เราก็ diff ฟังก์ชันนี้ครับ diff ปุ๊บ diff สิบห้า x กำลังสองก็ได้สามสิบ x โอเคไหมได้สามสิบ x diff สองได้ศูนย์ต่อไป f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  g f diff g นะ f diff g g x ก็คือตัวนี้อ่าใส่ลงไปเลยครับเป็น x กำลังสามบวก สอง x บวกสอง คูณ g diff g diff นักเรียนก็ diff ฟังก์ชันนี้แหละครับ diff เลยเนาะ ได้สาม x กำลังสองบวกสองนะครับ อ่าทีนี้เราอยากได้ เราอยากได้ก้อนนี้นะนี่เราอยากได้ก้อนนี้ เราอยากอยากให้มันเป็นห้าเองเดี๋ยวตัวนี้ไม่เกี่ยวนะกูจะย้ายมาหารฝั่งนี้ เพราะนั้นเราจะได้เป็น f diff x กำลังสามบวกสอง x บวกสองจะเท่ากับ สาม x กำลังสองบวกสองหารสามสิบ x เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เบอร์แล้วนี่ ครูเบอร์แล้วเรียนเบอร์แล้วครูต้องเอาสามสิบตั้งสามสิบ x ตั้ง หารด้วยตัวนี้ เบอร์แบบบ้านรักแถบนักเรียน เอ่อนักเรียนอยากได้อะไรครับผมอยากได้ตรง f diff นี่เป็นเลขห้าไหมเนี่ยเนี่ยตรงนี้ต้องเป็นเลขห้า แสดงว่านักเรียนนึกดินักเรียนต้องแทนเลขอะไรลงไปเนี่ยในตรงนี้เพื่อให้มันเกิดเลขห้า อ่าคำตอบคือแทน x ด้วยอะไรครับผม แทน x เท่ากับหนึ่งนั่นเองนักเรียนเลขในฝันเลขหนึ่งเนี่ยเลขในฝัน แทน x เท่ากับหนึ่งนักเรียนก็จะได้เลยครับผม แทนลงไปด้านซ้ายก็จะได้ f diff อ่าคิดเลขในใจเลยนะหนึ่งกำลังสามนี่หนึ่งบวกสองบวกสอง ขวามือจะเป็นสามสิบคูณหนึ่งก็ได้ได้ ได้สามสิบแหละ อันนี้บวกอะไรวะเนี่ย บวกสองตรงนี้ตกไป หารด้วย สามคูณ x กำลังสองคือหนึ่งอ่ะเขียนดูก่อนเผื่อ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 บางคนงง อ่ะคิดอีกบรรทัดหนึ่งก็ได้ ซ้ายมือได้ f ห้านักเรียน f diff ห้าตามที่เราอยากได้ ขวามือเป็นสามสิบข้างล่างคิดเลขได้สามบวกสองเป็นห้า เพราะนั้นก็ได้หกนั่นเอง อ่าตอบ f diff ห้าเป็นหก โอเคอ่าต่อไปมาดูสองข้อสุดท้าย จงหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันต่อไปนี้ ทีนี้ตัวนี้เราต้องมอง มองเป็นกฎลูกโซ่แหละนักเรียน คือมองตัวนี้เป็น u นะมองตัวนี้เป็น u คือให้ u ตัวนี้นะครับเท่ากับสี่ลบ x กำลังสอง แต่แรกๆกูอาจจะทำเต็มๆให้ดูก่อนนะ หลังๆเนี่ยอาจจะแบบ มองมองมองในใจก็ได้บางทีอาจจะมองในใจ ตัวนี้คือเราจะได้โจทย์ใหม่เป็น f(x) นักเรียน เท่ากับ u ยกกำลังสาม นักเรียนก็ diff เลยครับ diff เลย diff ซ้ายขวาเลยครับ f diff เพราะเขาหาอนุพันธ์อนุพันธ์ก็คือ diff อันดับที่หนึ่งนั่นเอง diff u กำลังสามตบสามลงมา กำลังของสามลดลงหนึ่งเหลือสองครับ เสร็จแล้วยังไม่จบนะครับ นักเรียนต้องคูณด้วย diff ไส้นั่นเอง diff มองมองเป็นฟังก์ชัน f of g อะ diff ไส้ก็คือ diff u ตัวนี้นะ ลอง diff ดิครับ du by dx ได้อะไร du by dx ก็ diff ตัวนี้นั่นเอง diff สี่ได้ศูนย์ diff ลบ x กำลังสองได้สอง x อ่าแสดงว่าคูณด้วยลบสอง x อ่าแต่เวลาตอบนักเรียนต้องตอบอยู่ในรูปตัวแปร x นะครับ เพราะว่า มันเป็นฟังก์ชัน f(x) นั่นเอง f ของ x นั่นเองอ่า u ของเราคือสี่ลบอ่าแทนลงไปนะครับสี่ลบ x กำลังสองทั้งหมดกำลังสอง คูณลบสอง x อ่าตอบครับตอบแค่นี้แหละไม่ต้องไปกระจายมันหรอกเนาะไม่ต้องกระจายมันหรอก อ่าครูขอลบตรงนี้ก่อนนะขอลบตรงนี้ก่อน อ่ามาข้อสุดท้ายข้อสุดท้าย ข้อสุดท้าย ข้อสุดท้ายเนี่ยข้อที่สองเนี่ยมันคิดได้สองวิธีนะครับคือ diff ผลหาร กับ diff กฎลูกโซ่อ่าในทีนี้ครูจะให้เรา diff เป็นกฎลูกโซ่เพราะว่ามันเป็นหัวข้อ diff กฎกฎลูกโซ่เนาะ diff กฎลูกโซ่ วิธีทำนะครับนักเรียน อ่าครูจะให้ u นักเรียนว่าให้ u เป็นอะไรครับ ให้ u เป็นตัวนี้ x กำลังสองบวก x บวกหนึ่ง แสดงว่าโจทย์ใหม่ของเราก็จะกลายเป็น f x เท่ากับหนึ่ง a สามเนาะ สามส่วน u แต่สามส่วน u ถ้าไป diff มันมันไม่มีสูตร diff เนาะ นักเรียนต้องตบ u เนี่ยขึ้นมาเป็นกำลังนะครับเป็นเลขยกกำลังนั่นเอง อ่า อยู่ข้างล่างเศษส่วนเนี่ยเป็นเป็นลบนะกำลังกำลังเป็นหนึ่งตบขึ้นมาต้องเป็นกำลังลบลบหนึ่งนั่นเอง อ่าทีนี้พอเป็นเลขยกกำลังแล้วนักเรียนก็ diff เลย diff ลบสาม u กำลังเอสาม u กำลังสาม diff เปรี้ยงได้แล้วครับผม ได้สามสามคูณลบหนึ่งนะตบลบหนึ่งมาคูณเนี่ยตบลบหนึ่งมาคูณเนี่ยลบหนึ่งเอามาคูณสาม เป็นลบสาม กำลังของ u ลดลงหนึ่งก็คือลบ u ลบหนึ่งลบหนึ่งก็เลยลบสอง แต่ยังไม่จบนะนักเรียนต้อง diff ไส้ก็คือ diff diff g o f นั่นแหละ diff ไส้ของมันไส้ของมันคือตัวนี้ ไส้ของมันคืออะไร ไส้ของมันก็คือ x กำลังสองบวก x บวกหนึ่งนักเรียนก็ diff ต่อนะคูณ diff x กำลังสองได้สอง x diff x ได้หนึ่งอ่า อ่ะอีกบรรทัดหนึ่งค่อยตอบนักเรียน ทีนี้ ปกติเราก็จะไม่ตอบในรูป u เนาะเพราะว่ามันเป็นฟังก์ชัน f(x) นักเรียนก็ต้องตอบในรูป x จะเห็นว่าก้อนนี้นะครับเนี่ยตัวนี้นะ ตัวเลขนะ เดี๋ยวครูจะเอาตัวเลขตัวนี้ลบลบสามเนี่ยคูณวงเล็บนี้นะครับ ส่วน u นี่ตกไปเป็นตัวส่วนนะครับ ลบสามคูณนี่ก็เป็นลบหก x ลบสามนี่คือตัวเศษนะครับ ตัวส่วน u กำลังลบสองตกลงไปข้างล่างเป็นเป็น u กำลังสอง แต่ u ของเราคือตัวนี้ อ่า u ของเราคือตัวนี้ เราก็ต้องแทน u ด้วย x กำลังสองบวก x บวกหนึ่งอ่า เรียบร้อยครับผม ตอบนะ โอเค คลิปนี้ก็พอแค่นี้นะครับ หวังว่านักเรียนจะเข้าใจนะครับผม อ่ะ เจอกันคราวหน้า สวัสดีครับ